สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็ตามเวลานัดหมายครับ รายการเปิดบันทึกตำนาน จะต้องพบกับท่านผู้ชมทุกท่าน ทางททบ 5 ทุกวันจันทร์เวลา 15 นาฬิกาครับ วันนี้จะเป็นตำนานของพระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโล แห่งวัดอนาลโยอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ ท่านเป็นพระอาจารย์ผู้มีวัตรปฏิบัติที่เคร่งครัด อยู่ในธรรมวินัย ด้วยเมตตาบารมีธรรมที่ล้ำเลิศทุกวันนี้ บรรดาสาธุชนจากที่ต่างๆ จึงมุ่งหน้าไปกราบขอพรจากท่านเนืองแน่นไปหมดครับ ตำนานของท่านจะเป็นยังไงนั้นเรามาติดตามรับชมกันครับ
การที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาได้จนทุกวันนี้ และจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปตราบนานเท่านานนั้น เป็นเพราะเรามีทายาทผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาที่เปรียบเสมือนพุทธบุตรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นก็คือพระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผู้ตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมวินัยอบรมสั่งสอนเผยแผ่ธรรมะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเปิดบันทึกตำนาน พระเกจิอาจารย์ผู้มากด้วยวัตรปฏิบัติและเป็นพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งของภาคเหนือ หลายท่านคงเคยได้ยินชื่อเสียงของท่านมาบ้างแล้วพระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโลแห่งวัดอนาลโยตำบลต๋อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา พระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโลท่านเป็นพระที่มีปฏิปทาเป็นพระกรรมฐานในสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระ เป็นที่เลื่อมใสของประชาชน ไม่เฉพาะแต่ในเขตจังหวัดพะเยาเท่านั้น ในเขตจังหวัดภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์ท่านเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกัน ต่างพากันไปนมัสการร่วมทำบุญทำทานการกุศลกับท่านอย่างล้นหลาม ปรากฏถาวรวัตถุพุทธสถาน มั่นคงเป็นพุทธบูชาเป็นศรีสง่าแก่บ้านเมืองและแก่พระศาสนามีมูลค่าหามิได้ ท่านพระอาจารย์ไพบูลย์ สุมังคโลมีชาติกำเนิดเกิดในสกุลสิทธิ เกิดเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2477 ตรงกับวันศุกร์แรม 8 ค่ำเดือน 8 ปีจอ ที่บ้านหมู่ที่ 3 เลขที่ 57 ตำบลเกาะคา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง โยมบิดาของท่านชื่อกองแก้วสิทธิ โยมมารดาชื่อคำสิทธิ มีฐานะเป็นผู้มีอันจะกิน โยมบิดามีอาชีพเป็นแพทย์แผนโบราณจึงเป็นที่รักใคร่นับถือของชาวบ้านในละแวกนั้น ท่านเป็นบุตรคนสุดท้อง จึงเป็นลูกที่รักของบิดามารดา ท่านพระอาจารย์ไพบูลย์ได้ไปศึกษาขั้นต้นที่โรงเรียนน้ำตาลอนุเคราะห์ จากนั้นบิดามารดาของท่านก็ส่งให้ไปอยู่ประจำในโรงเรียนกินนอนที่จังหวัดเชียงใหม่ คือโรงเรียน Prince Royal จนจบการศึกษาชั้นมัธยมปีที่ 6 จากการที่ท่านเป็นคนช่างคิดช่างทำช่างเจรจา ท่านไม่ทราบเลยว่าความจริงสภาพแวดล้อมในบ้านได้หล่อหลอมจิตใจให้โน้มน้าวมาทางร่มเงาศาสนาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นทางบุญทานการกุศลหรือการที่ทำให้ต้องคำนึงถึงเรื่องชีวิตอันเวียนว่ายตายเกิด ในที่สุด เมื่อชีวิตล่วงเข้าอายุ 30 ปีเต็มท่านก็ได้สละเพศฆราวาสเข้าพิธีอุปสมบทด้วยความยินยอมพร้อมใจเป็นที่ปลื้มปิติแก่บิดามารดาเป็นยิ่งนัก ในช่วงนี้เราจะพักชมโฆษณาจากทางรายการกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อ สนับสนุนรายการโดยบริษัท 4S Studio จำกัดวงดนตรีคอนเสิร์ตลูกทุ่ง 4S วงดนตรียุ้ยญาติเยอะโทรศัพท์ 4180942 ท่านกำลังชมรายการเปิดบันทึกตำนานของพระอาจารย์ไพบูลย์ สุมังคโล แห่งวัดอนาลโยจังหวัดพะเยากันครับ พระอาจารย์ไพบูลย์ท่านอุปสมบทเมื่อวันเสาร์แรม8ค่ำเดือน8ตรงกับวันที่25เดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2507 ณ วัดป่าสำราญนิวาสตำบลเกาะคาจังหวัดลำปาง ได้รับฉายาทางธรรมว่าสุมังคโล พระอาจารย์ไพบูลย์ได้จำพรรษาณวัดป่าสำราญนิวาสภายใต้การอบรมสั่งสอนของพระอาจารย์หลวงกตปุญโญเจ้าอาวาสและเป็นศิษย์ของพระเกจิอาจารย์3ท่านคือพระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระ เจ้าพระคุณหลวงปู่ชอบฐานสโมซึ่งได้เรียนรู้เรื่องกรรมฐานและพระธรรมวินัยต่างๆและพระอาจารย์แว่นธรปาโลศึกษาเรื่องจิตสมาธิ พระอาจารย์ไพบูลย์เป็นผู้ที่เรียนรู้ได้เร็วมาก ท่านได้มีโอกาสกราบครูบาอาจารย์อีกหลายรูปเช่นหลวงปู่แหวนสุจินโนณวัดดอยแม่ปังหลวงปู่สิมพุทธาจาโรวัดถ้ำผาปล่อง พระคุณเจ้าหลวงปู่เทศเทศรังสีหลวงปู่หลุยจันทสาโรหลวงปู่ขาวอานาลโยและหลวงปู่มหาบัวญาณสัมปันโน พระอาจารย์เจริญญาณวุฒโธเป็นต้น ท่านได้ออกเดินธุดงค์ไป 4-5 ปี ท่านเดินธุดงค์ถึงบริเวณที่ซากเจดีย์ซากโบสถ์แห่งหนึ่ง ก็รู้สึกเกิดซาบซึ้งและประทับใจเป็นอย่างยิ่ง เหมือนจะมีกระแสลึกลับมาต้อนรับเชื้อเชิญให้บำเพ็ญภาวนาณสถานที่นั้น ครั้นนั่งลงภาวนาจิตก็ลงโดยง่าย ท่านได้แผ่เมตตาไปยังหมู่สัตว์ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ ทุกภพทุกภูมิ ท่านพระอาจารย์ไพบูลย์ สุมังคโลได้อยู่จำพรรษาและเป็นเจ้าอาวาสณวัดรัตนวราราม ชาวบ้านบริเวณดอยม่อน จะแจ๊ะ หรือดอยบุษราคัมได้มาอาราธนาขอให้ท่านไปโปรดญาติโยมทางซี่กวานพะเยาทางโน้นบ้าง ทำให้ท่านคิดอยู่นาน ต่อมาคืนหนึ่งเมื่อท่านเข้าสู่ความสงบก็เกิดนิมิตว่า ท่านได้ไปยังภูเขา เห็นพระพุทธรูปทองคำปางสายญาติ มีบุรุษคนหนึ่งรูปร่างใหญ่ผิวกายดำคล้ายนักรบโบราณพร้อมบริวาร ให้ยอมอ่อนน้อมต่อท่าน พร้อมทั้งมอบดาบถวาย บอกว่าดาบอันนี้กระผมขอถวายแด่พระคุณเจ้า ท่านอาจารย์เขาบอกว่าอาตมาเป็นสงฆ์ มีความตั้งมั่นอยู่ในศีลไม่สามารถรับซึ่งศาสตราวุธได้ และขออนุโมทนาที่ยินดีสละดาบซึ่งแสดงถึงอำนาจ และเป็นที่รักของหวงของท่าน พระอาจารย์ไพบูลย์ถามว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนเขาก็แนะนำว่าเขาชื่อเจ้าดำเป็นเจ้าที่ณป่าเขาบริเวณนี้บัดนี้เขาได้ทราบความในใจของท่านอาจารย์แล้วว่าเต็มใจรับนิมนต์ในครั้งนี้
ในปรากฏการณ์ในนั้นอาตมาก็เลยบอกว่าถ้าจะ ให้ก็ขอให้ในสิ่งที่เรามีให้ได้นะเขาบอกขอเป็นวัดปู่ขาวเขาว่างั้นนะอาตมาก็ดีนามของครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นสิริมงคล เราก็ เคารพครูบาอาจารย์ท่านในฐานะในสายการปฏิบัติอยู่แล้ว ก็ได้ให้ตั้งชื่อว่าเป็นวัดอนาลโยตามฉายาหลวงปู่ว่างั้นนะปู่ขาวอนาลโยที่จังหวัดอุดรธานี
ท่านผู้ชมครับพักชมโฆษณาจากทางรายการกันสักครู่ครับ แล้วกลับมาเปิดบันทึกตำนานกันต่อ สนับสนุนรายการโดยบริษัท 4S Studio จำกัดวงดนตรีคอนเสิร์ตลูกทุ่ง 4S วงดนตรียุ้ยญาติเยอะโทรศัพท์ 4180942 จวบจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2520 พระอาจารย์ไพบูลย์ก็มีโอกาสได้ไปดูสถานที่ดังกล่าว ท่านอาจารย์ไพบูลย์ได้เห็นสถานที่เห็นเขาที่อุดมสมบูรณ์ด้วยต้นไม้นานาชนิด มีความสงบบริเวณใกล้ๆมีแอ่งน้ำอยู่3แห่ง สมควรจะบูรณะบำรุงให้เป็นสถานที่เจริญภาวนาของพระภิกษุสงฆ์ สำรวจบริเวณโดยทั่วถึงแล้วท่านก็จึงรับนิมนต์ท่านได้บอกญาติโยมให้หาก้อนอิฐก้อนดินมาลงอักขระ เป็นการวางศิลาฤกษ์กันในวันนั้นเอง เจ้าที่สถานที่นี้ ได้ถวายปวารณาแล้วนิมิตหมายที่ฝันเห็นพระพุทธรูปทองคำปางสายญาติก็เป็นมงคลอันอุดม ภายหลังด้วยความร่วมมือร่วมใจของคณะศรัทธาทั้งหลายในจังหวัดพะเยา และกรุงเทพมหานครที่ทราบข่าวการสร้างวัดแห่งนี้การก่อสร้างก็เริ่มขึ้น แต่จะยังคงสภาพความเป็นป่าเขาเอาไว้ การสร้างวัดใหม่แห่งนี้ต้องใช้ปัจจัยเป็นจำนวนมากซึ่งทำให้พระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโลครุ่นคิดนัก จึงได้ตั้งสัตยาธิษฐานว่าหากข้าพเจ้าจะได้เป็นผู้สร้างณดอยสถานที่แห่งจังหวัดพะเยาแล้ว ก็ขอให้เทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทางพระพุทธศาสนาหรือพระผู้บำเพ็ญประพฤติปฏิบัติอยู่ณสถานที่แห่งนี้มาตั้งแต่ครั้งอดีตจนถึงปัจจุบันจงดลบันดาลให้บุคคลที่จะให้เกิดความสำเร็จจงมารู้จักกับข้าพเจ้า เพราะว่าตัวข้าพเจ้านี้ไม่สามารถจะสร้างได้และขอให้มารู้จักภายใน1 เดือนถ้าไม่มาภายใน1 เดือนหลังจากนั้นไปแล้วข้าพเจ้าจะไม่ขอสร้างอย่างเด็ดขาด ท่านพระอาจารย์ไพบูลย์ก็ได้ปฏิบัติงานตามปกติวันหนึ่งก็มีโทรศัพท์ทางไกลจากกรุงเทพซึ่งก็เป็นสานุศิษย์บอกมาอย่างตื่นเต้นว่ามีคนอยากจะมารู้จักกับ ท่านพระอาจารย์ในเรื่องการสร้างเจดีย์การสร้างวัด
ความเป็นจริงที่ให้เวลาระยะสั้นก็เพราะว่าไม่อยากจะสร้างไม่อยากจะทำนั่นเองแต่หากจะเป็นไปได้ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายเหล่านี้หรือบารมีทางพระศาสนาจงไปดลบันดาล ผู้คนที่ดังกล่าวมานี้ให้มารู้จักแก่ข้าพเจ้าภายในเวลา1 เดือน ถ้าหลังจากนั้นไปแล้ว แม้จะสักระยะ ไม่กี่นาทีก็ตามสักวันหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ตาม ข้าพเจ้าจะไม่ขอสร้างอย่างเด็ดขาดฉะนั้นเทพเทวาทั้งหลายคงรู้จักจริตนิสัยข้าพเจ้าได้ดี หลังจากนั้นมาก็ เวลาก็ผ่านไปผ่านไปจนกระทั่ง จนจะหมดในเดือนของเดือน กุมภาแล้ววันที่อาตมาอธิษฐาน ก็พอดีไปงานหลวงปู่อ่อน ที่จังหวัดอุดรธานี ก็มี โยมลูกศิษย์ที่อยู่กรุงเทพ หม่อมหลวงเอิบจิตนภาศัพท์คุณหญิงเอิบจิตนภาศัพท์ ที่ติดตามสมเด็จ กรมสงขลานครินทร์สมเด็จพระพี่นางนะ อาตมาก็เลย เขาก็เลยโทรบอกว่าเนี่ยท่านอาจารย์ มีคนอยากจะรู้จักในเรื่องของสร้างเจดีย์อะไรนะแต่มาเล่าเขาฟังบอกพอดีแล้วเขาก็นัดหมายเขาเป็นวันที่1 มกราคม วันนัดหมายเข้ามาในปี26 ปี1 มกราคม26
ในที่สุดจากการพบกันในครั้งนั้นทำให้เกิดการสร้างวัดอนาลโยขึ้น ประกอบกับบรรดาญาติโยมต่างๆร่วมมือกันมากมายจึงได้ก่อสร้างสิ่งต่างๆภายในบริเวณวัดพร้อมๆกันถึง7แห่งคือเจดีย์ พระอุโบสถ พระพุทธรูปใหญ่ซึ่งจะเป็นพระประธานในวัด พระพุทธรูปนาคปรก พระพุทธรูปปางลีลา ศาลาหอฉันและศาลาหอสวดมนต์ และปัจจุบันการก่อสร้างก็ได้สำเร็จลุล่วงไปแล้ว ดูสวยงามดังที่เห็นกันนี้ด้วยบารมีของท่านพระอาจารย์ไพบูลย์ สุมังคโล อาณาบริเวณของวัดครอบคลุมทิวเขาใกล้เคียงด้วย มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 1,015 ไร่ แยกเป็นเนื้อที่บริเวณวัดโดยเฉพาะ 15 ไร่ และเนื้อที่สำหรับจัดทำเป็นอุทยานพุทธศาสนาอีก 1,000 ไร่ ถ้าผู้ใดมีโอกาสได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดอนาลโย จังหวัดพะเยา กราบไหว้พระอาจารย์ไพบูลย์ สุมังคโล พระผู้เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา ท่านเป็นพระที่มีแต่ให้ความเจริญ ให้ความสุขสงบและอีกหลายต่อหลายอย่าง เปรียบประดุจดวงประทีปส่องนำทาง ท่านพระอาจารย์ไพบูลย์ สุมังคโล จะแผ่เมตตาอธิษฐานจิตให้กับลูกศิษย์ทุกคนที่มากราบคารวะท่าน โดยไม่มีการเลือกชั้นวรรณะใดๆทั้งสิ้น คำอวยพรของท่านล้วนแล้วแต่มีค่า ควรยึดถือปฏิบัติทั้งสิ้น รายการเปิดบันทึกตำนาน ขอแนะนำให้ทุกท่านลองแวะไปกราบนมัสการพระอาจารย์กันสักครั้งหนึ่ง แล้วทุกท่านจะพบกับความสุขความเจริญในชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นไป และบัดนี้ขอเชิญทุกท่านรับคำพรอันประเสริฐจากท่านพระอาจารย์ไพบูลย์ สุมังคโล แห่งวัดอนาลโย ตำบลต๋อม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา โดยพร้อมเพรียงกัน
ฉะนั้นจะเหยียบย่างเข้าปีใหม่ก็ขอให้ทุกคน จงประสบความสำเร็จในชีวิตตลอดไปและให้มีอายุยืนยาวมีความสุขกายสุขใจต่อไปนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสำเร็จในสิ่งที่พึงประสงค์จงทุกประการอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสเพเปรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตโรธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลัง
ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือพรอันประเสริฐจากพระอาจารย์ไพบูลย์ สุมังคโลแห่งวัดอนัญโยอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ ตำนานท่านมีมากครับ และก็ที่วัดอนัญโยนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามทีเดียว ถ้าท่านมีโอกาสก็อย่าลืมแวะไปครับ สำหรับวันนี้รายการเปิดบันทึกตำนานต้องจากกันแล้ว ท่านผู้ชมจะติดตามรับชมกันได้ทุกวันจันทร์เวลา 15 นาฬิกา ทางททบ 5 แห่งนี้วันนี้ผมวิชิตปิยกุลวัฒน์และทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ลำลูกบัว ตำบลลำลูกบัว อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม พระสงฆ์ผู้สร้างสรรค์และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่กับจังหวัดนครปฐมด้วยความเจริญรุ่งเรือง และในโอกาสนี้เองที่เราท่านจะได้รับพรอันประเสริฐจากหลวงพ่อสวิงพร้อมกันทั่วประเทศณบัดนี้
ตอนนี้ก็ขอ ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ดูท่านผู้ชม อยู่ทางบ้าน นึกสิ่งใดที่ถูกที่ควรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกคนเกิดมาในมนุษย์โลกนี้ก็ต้อง สร้างคุณงามความดีเอาไว้ให้มากๆการสร้างคุณงามความดีนี้ก็ เป็นกุศลผลบุญที่จะติดตามตนไปในสัมปรายภพ ฉะนั้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติในทางที่ถูกที่ดีที่ควร เอาไว้เป็น เสบียงต่อไป ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกคนทุกท่านเทอญ
ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือเรื่องราวของพระครูพัฒนาพินันท์หรือหลวงพ่อแกะแห่งวัดลำลูกบัวอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมครับ เรื่องราวของท่านเป็นที่น่าสนใจทีเดียว แต่ถ้าว่าเวลาเรามีจำกัดครับวันนี้เราต้องจากกันแล้ว จำไว้ว่าทุกวันจันทร์ ในเวลา 15 นาฬิกาทางททบ 5 เรามีนัดที่จะเปิดตำนานของพระคณาจารย์ชื่อดังมาให้ท่านรับทราบกันสำหรับวันนี้โชคดีจงเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
โชรันโตสมาธิโทรลันติมัทนัง โทรันตังนมาวิหังเขาพระเจ้าคงคงอุณาโลหิเตกุณาโลหิเตกุณาโลหิเตกุณารักษา ทั้งรักษาทั้งข้างรักษาได้ทั้งแขกคาทั้งคาทั้งแขกคาแขกคาโชติยะทาปุนะ เมตตาโมกนาพุทธิไทยดียะเอ็นดูเย